ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ที่ The Master Coach Academy การวาร์ปโค้ชจูนจิตด้วยวิธี Transcendent และทฤษฎีจิตเดินทางได้เร็วกว่าแสง เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดสำหรับมนุษย์ยุคใหม่ที่ต้องการก้าวข้ามข้อจำกัดของชีวิตในเมทริกซ์และเปิดประตูสู่ศักยภาพในระดับที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยกระบวนการนี้คือคุณจะได้สัมผัสกับพลังแห่งการสร้างชีวิตใหม่และการก้าวเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งที่สุดของจิตวิญญาณ จูนจิตวาร์ปโค้ดกระบวนการทางฟิสิกส์ควอนตัมระดับ ดี เอ็น เอ ในโลกยุคใหม่ ในยุคที่ความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและวิทยาศาสตร์ผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว การจูนจิตวาร์ปโค้ดได้กลายเป็นแนวทางล้ำสมัยที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองในระดับลึกที่สุด ตั้งแต่โครงสร้างทางพลังงาน ไปจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ ผ่านการใช้ศาสตร์ควอนตัมและกฎจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ การจูนจิตวาร์ปโค้ชคืออะไร การจูนจิตวาร์ปโค้ชคือกระบวนการปรับจูนพลังงานในระดับจิตใต้สำนึกโดยใช้หลักการของฟิสิกส์ควอนตัมและกฎจักรวาลแห่งจิตวิญญาณเพื่อปลดปล่อยข้อจำกัดที่ฝังแน่นในจิตใต้สำนึกและ ดี เอ็น เอ พร้อมทั้งสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างก้าวกระโดด กระบวนการทางฟิสิกส์ควอนตัมในระดับ ดี เอ็น เอ หนึ่ง การทำงานในระดับพลังงานควอนตัม ฟิสิกส์ควอนตัมเผยให้เห็นว่าทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงานและการสั่นสะเทือน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เป็นโครงสร้างที่เชื่อมโยงกับพลังงานและข้อมูลในระดับจักรวาล การจูนจิตวาร์ปใช้เทคนิคเฉพาะในการปลดปล่อยรหัสเก่าหรือ Implant ที่ฉุดรั้งพลังงานเชิงบวกและแทนที่ด้วยข้อมูลใหม่ที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต สอง การปรับจูนในระดับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมความทรงจำและความเชื่อที่สืบทอดมา กระบวนการนี้ช่วยให้เขียนใหม่ ช่วยเขียนใหม่ข้อมูลในระดับ ดี เอ็น เอ เพื่อเปิดรับศักยภาพใหม่ที่สอดคล้องกับจิตสำนึกที่สูงขึ้น วาร์ปจิตใต้สำนึกคืออะไร การวาร์ปจิตใต้สำนึกเป็นกระบวนการนำจิตใต้สำนึกเข้าสู่สภาวะที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลและโปรแกรมที่ฝังลึกอยู่ได้อย่างรวดเร็ว เทคนิคนี้อาศัยการทำงานผ่านการ หนึ่ง การปลดล็อกข้อจำกัดในจิตใต้สำนึกลบความเชื่อเก่าๆและความกลัวที่ติดตั้งอยู่ในระบบจิต สอง การติดตั้งโปรแกรมใหม่ใส่ความเชื่อที่สนับสนุนเป้าหมายและความสำเร็จ สาม การทำงานร่วมกับพลังงานจักรวาล เชื่อมโยงพลังงานจักรวาลจิตใต้สำนึก เชื่อมโยงพลังงานจิตใต้สำนึกเข้ากับพลังงานแห่งกฎจักรวาล เช่น กฎแห่งแรงดึงดูด กฎจักรวาลทางจิตวิญญาณกับการจูนจิตวาร์ป การจูนจิตวาร์ปไม่ได้ทำงานเฉพาะในระดับจิตและ ดี เอ็น เอ เท่านั้น แต่ยังอิงกับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Spiritual Law of the Universe หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กฎจักรวาลซึ่งช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ตัวอย่างกฎสำคัญที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง กฎแห่งจักแห่งพลังงาน Law of Energy ทุกสิ่งในจักรวาลสั่นสะเทือนในความถี่เฉพาะกระบวนการวาร์ปช่วยให้คุณเปลี่ยนความถี่นั้นเพื่อดึงดูดสิ่งที่ต้องการ สอง กฎแห่งการสะท้อน Law of Reflection สิ่งที่คุณเห็นในชีวิตคือภาพสะท้อนของสิ่งของจิตใต้สำนึกกระบวนการนี้ช่วยแก้ไขภาพสะท้อนจากภายใน สาม กฎแห่งการสร้างสรรค์ Law of Creation คุณคือผู้สร้างชีวิตกระบวนการจิตวาร์ปช่วยเปิดศักยภาพในการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ทำไมการจูนจิตวาร์ปโค้ชถึงสำคัญในยุคใหม่นี้ เพราะหนึ่ง ตอบโจทย์ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผ่านของโลกยุคใหม่ในยุคที่เทคโนโลยีและจิตวิญญาณก้าวหน้าไปพร้อมกันกระบวนการนี้ช่วยให้มนุษย์สร้างความสมดุลระหว่างโลกวัตถุและโลกพลังงาน สอง การเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ปลดล็อกข้อจำกัดในทุกระดับทำให้สามารถเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริง สาม สร้างชีวิตที่เลือกได้เอง กระบวนการนี้จะช่วยเปลี่ยนคุณจากผู้ถูกควบคุมในเมทริกซ์สู่ผู้สร้างที่มีอำนาจเหนือชีวิต บทสรุปว่าการจูนจิตวาร์ปโค้ชคือการผสมผสานระหว่างศาสตร์แห่งฟิสิกส์ควอนตัมและจิตวิญญาณในระดับที่ลึก ช่วยให้มนุษย์ในโลกยุคใหม่สามารถปลดปล่อยข้อจำกัดสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับจิตสำนึกที่สูงขึ้น และก็ก้าวข้ามขอบเขตของความจริงเสมือนด้วยความเครื่องมือที่ทรงพลังนี้ คุณจะกลายเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเองที่แท้จริงในทุกระดับของการดำรงอยู่ การโค้ชนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและค้นพบความสำเร็จที่รออยู่ในตัวเอง ปรึกษาฟรีที่ ไลน์ at Master Coach Hotline ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก Mission to Beyond Death Level เจ็ด ปฏิบัติการเหนือความตาย ฝังซูเปอร์ชิปจิตติดตั้งรหัสพลังใหม่สู่จิตใต้สำนึกปลดล็อกข้อจำกัด และเข้าถึงศักยภาพไร้ขีดจำกัด เร่งความเร็วก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น ที่ The Master Coach Academy พิเศษ ราคา Early Bird หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาท ติดต่อได้ที่ ไลน์ at Master Coach Hotline ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก ค่ะ